ที่ยังกำหนดรู้อยู่ปล่อยไปอีก พลังนี้จะเข้าไปแทรก ในทุกเซลล์ของทุกเซลล์ ในเซลล์ทุกเซลล์ของภายในร่างกายจิตใจเรา ปล่อยไปอีก คลายความรู้สึก ที่ยังกำหนดรู้คลายไปอีก รู้นี้ก็ปล่อย รู้นี้ก็ปล่อย รู้นี้ก็ปล่อยไปอีก ที่ที่เรียกว่ารู้สักแต่ว่ารู้ ก็จะมีอยู่ในอาการเหล่านี้ พลังนี้เกิดที่ พุทธคยาที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ให้ทุกคนระลึกรู้รู้ไป แล้วก็ปล่อยความรู้สึกรู้เป็นธรรมชาติไปอีก ยิ่งผ่อนยิ่งคลายยิ่งคลายยิ่งผ่อนยิ่งผ่อนยิ่งคลายยิ่งคลายยิ่งผ่อนยิ่งปล่อยยิ่งวาง ยิ่งวางก็ยิ่งปล่อย มีเป็นรู้จะเป็นธรรมชาติ เหมือนกระแสน้ำที่ไหลจากที่สูง ลงสู่ที่ต่ำย่อมไหลเลื่อนไปเอง แล้วไหลลงทะเล ทะเลก็ไม่ได้หยุด น้ำภายในทะเลก็ยัง ไหลเวียนอยู่ เลือดในกายเราก็ยังไหลเวียนอยู่ ไม่ได้หยุดอะไรเลย ลมปราณลมหายใจของเรา ก็ยังหายใจเข้าหายใจออกอยู่ เป็นธรรมชาติ คลื่นหรือกระแสของคลื่นที่เกิดจากลมพัด ในทะเลกลางทะเล ตามแม่น้ำ น้ำก็ย่อมกระเพื่อมไปเป็นธรรมดาเป็นคลื่นเล็กคลื่นใหญ่ ภายในกายเรา เลือดโลหิต ที่ไหลเวียนในร่างกาย ลมปราณที่ ไปควบคู่กับ เลือด กับโลหิต กับกระแสของธาตุธาตุทั้งสี่ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ที่รวมกันเป็นหนึ่ง กลายเป็นพลังห้าธาตุขึ้นมา พลังห้าธาตุเกิดจากธาตุทั้งสี่ ที่เกิดความสมดุล เป็นปกติเป็นธรรมชาติที่ไหลเวียนไหลเลื่อน ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีที่ประมาณ เหมือนกับลมปราณลมหายใจ เมื่อเราแรกคลอดมาจนถึงปัจจุบัน ลมหายใจก็ยัง หายใจออกหายใจเข้าอยู่ เป็นธรรมชาติ เลือดโลหิต ก็ไหลเวียนในร่างกายเป็นไปตามธรรมชาติ อวัยวะทุกส่วน อวัยวะภายในทุกส่วน ก็ทำงานตามปกติตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นให้เข้าใจคำว่าธรรมชาติ ธาตุรู้ก็คือธรรมชาติ ของธาตุรู้ของรู้รู้รู้ตัวนี้ เป็นไปตามธรรมชาติ ถ้าเราจิตอยู่เหนืออารมณ์ของ ความยึดติด ความยึดถือความหมายมั่นในความถูกในความผิด อยู่เหนืออารมณ์ผิดและถูกดีและชั่ว บุญและบาป จะเข้าใจคำพูด ที่ว่า ธาตุรู้เกิดขึ้นแล้ว กระแสแห่งความรู้จะเกิดขึ้น ชัดแจ้งชัดเจนในขณะนี้ ไหลเลื่อนไปตามกระแสแห่งความรู้รู้รู้ ที่มันรู้แจ้งจากกลางจิต เราเรียกว่ารู้แจ้งจากใจ พอเราเข้าใจว่าเกิดขึ้นเป็นอย่างไร เปลี่ยนแปลงไป เปลี่ยนแปลงไป ตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อย จนที่สุดมันมันถึงที่สุดของมันเองมันดับเอง เหมือนลมปราณหายใจเข้าสุด ก็จะหายใจออกเอง หายใจออกสุดก็จะหายใจหายใจเข้าเอง ธรรมชาติเป็นอย่างนี้ โลหิตที่ไหลเวียนในร่างกาย ผ่านหัวใจ ผ่านการสันดาป ผ่านการ เข้าไปปรับปรุง โดยมีออกซิเจนและก็แร่ธาตุต่างๆ เข้าไปทำให้โลหิตดำกลายเป็นโลหิตแดง จากธาตุที่ เสื่อมไปกลายมีชีวิตชีวา ให้ทุกคนหายใจออกหายใจเข้ารู้ไปตามอารมณ์นั้น รู้ไปในกลางในกลางของหัวใจ จะเข้าใจคำว่าธาตุรู้นี้ ที่มีความว่างใสอยู่ในนี้ ชัดเจนชัดแจ้ง และเข้าใจด้วย จะรู้จักว่าอนิจจังมันเป็นอยู่อย่างนี้เอง อย่างนี้เราเรียกว่าอนิจจัง ไม่เที่ยงจริงๆเปลี่ยนแปลงไปตามความเป็นจริง แล้วก็เป็นทุกข์ก็คือทนได้ไม่นาน หายใจออกจากเดี๋ยวก็ต้องหายใจเข้า หนักก็รู้ว่าเดี๋ยวก็เบาเบาเดี๋ยวก็รู้ว่าหนัก เม็ดเลือดดำเม็ดเลือดแดงก็เปลี่ยนเป็นแปลงเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้เอง ลมปราณที่ออกเข้าเข้าออก ก็เป็นธรรมชาติอย่างนี้เอง การมีสติรู้อยู่อย่างนี้ ทำให้เรารู้จักอริยสัจสี่ ที่พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าทุกข์ให้กำหนดรู้ สมุทัยให้กำหนดละ ละชั่วทำดี ทำจิตให้ผ่องใส แล้วก็นิโรธคือมันดับไปแล้วความทุกข์มันดับไปแล้วมันสว่างมันนิ่มมันนิ่งมันสงบมันเย็น พระองค์ถึงบอกให้รู้แจ้ง นิโรธได้ทำให้แจ้ง แล้วก็เกิดการไหลเวียนไปเรื่อยๆเกิดดับดับเกิดเกิดดับดับเกิด เม็ดเลือดดำเป็นเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดแดงเป็นเม็ดเลือดดำเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงเปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะ และธาตุในร่างกายเปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะ ให้รู้ในความเป็นไปอย่างนี้ มันไปเดินไปตามกระแสของมันเราเรียกว่ามรรค เป็นสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบรู้ชอบ สัมมาสังกัปปะดำริชอบดำริที่จะไม่ประพฤติชั่ว ในกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา เป็นสัมมา ทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเป็นวิเป็นปัญญา ปัญญาเกิด คำพูดออกมาก็เป็นสัมมาวาจา ทำถ้าทำหน้าที่ทำงานงานก็เป็นสัมมากัมมันตะ เป็นอาชีพที่ถูกต้องก็เป็นสัมมาอาชีวะ เป็นความเพียร ทำกุศลทำให้เกิดและทำให้ดียิ่งขึ้น ที่ยังไม่ได้ทำก็ทำไป เป็นกุศลเจตนา อกุศลกรรมที่เกิดแล้วก็ไม่ให้เกิด อกุศลกรรมที่ยังไม่เกิดก็ไม่ให้เกิดต่อไป หยุด เป็นสัมมาวายามะ มีสติรู้กับกายตอนเดี๋ยวนี้เรารู้จักกายเรา รู้จักความสุขความทุกข์เป็นเวทนา ดีชั่วสุขทุกข์ เบา หนักเป็นเวทนา รู้ไปในกลางในกลางของจิตว่างใสอยู่ในนั้นเราเรียกว่าเห็นจิตในจิต เห็นธรรมะที่เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงตั้งอยู่ดับไป ไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็น อย่างนี้แล้วก็วางจิตสว่างใสอยู่ภายในนั้น เห็นเห็นธรรมในธรรม และเกิดความ มีความนิ่งสงบ จิตมันตั้งมั่น จิตไม่หวั่นไหวกับอารมณ์ต่างๆตั้งมั่น อยู่เหนือทุกข์อยู่เหนือสุขเหนือบุญเหนือบาปเหนือดีเหนือชั่ว เหนือความเป็น และเหนือความไม่เป็น ความได้ความมีความเป็น มันไม่เอาแล้ว ข้าพเจ้าไปอยู่ใน กลางของกลางอยู่เหนือบุญเหนือบาปดีชั่วเหล่านั้นแล้ว เกิดความตั้งมั่นชอบ เป็นสัมมาสมาธิ ให้ให้รู้แจ้งภายในชัดเจนอย่างนี้ รู้ที่กลางจิตของเรา รู้จุดเดียวจะรู้ตั้งแต่ศีรษะ จนถึงฝ่าเท้า รู้ชัดแจ้งชัดเจนอย่างนี้ได้ เราจะเป็นผู้ที่มีความเป็นปกติ มีความสงบมีความสันติและมีความสุข มีแสงสว่างเป็นปัญญาญาณ ปัญญาแล้วก็เกิดญาณคือความหยั่งรู้ เกิดปัญญาทัศนะ รู้เห็นเข้าใจในความเป็นจริง รู้แจ้ง ตั้งแต่เกิดจนถึงดับ รู้ล่วงหน้าว่าเกิดอย่างไร รู้ล่วงหน้าว่าดับอย่างไร เป็นญาณทัศนะ หายใจออกหายใจเข้าตามธรรมชาติ แล้วปล่อยความรู้สึกเป็นธรรมชาติอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ยิ้มอยู่ในกลางใจนะรู้ที่จุดเดียวที่หนึ่งเดียวที่กลางใจ ลืมตาขึ้น แล้วก็ให้ชัดเจนอยู่อย่างนี้เสมอเสมอ ก็ขอพระธรรมรักษาคุ้มครอง ให้ความดีรักษาความดีคุ้มครอง ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ความสุขความสันติสุข มันเกิดขึ้นกับเรา ให้เข้าใจชัดแจ้งชัดเจนในร่างกาย ที่เรากายเวทนาจิตธรรม โดยมีสติ มีความระลึกชอบ ก็ให้รู้ชอบและระลึกชอบได้อย่างนี้แล้วเราจะ อยู่เดินทางกระแสขององค์มรรค ที่พุทธเจ้าสอนถึงมรรคมีองค์แปด ก็คืออย่างนี้เอง ให้เข้าใจ ที่อาตมาพูดก็เพียงสั้นๆย่อๆแต่จริงๆแล้วนี่มันรายละเอียดมันมากสำหรับภายในจิตของเรา เพราะฉะนั้นให้ทุกคน ที่เมืองไทยที่ตอนนี้กำลัง ดึกอยู่ ให้หลับไปก่อนจะหลับให้มีสติรู้อย่างนี้ เอามือซ้ายวางที่อก มือขวาตั้งซ้อนทับมือซ้ายก็ได้ มือซ้ายอยู่อยู่บนมือขวาอยู่ข้างล่างมือซ้ายอยู่ที่อกมือขวาอยู่ที่สะดือก็ได้ อยู่ส่วนไหนก็ได้ของร่างกาย แล้วหลับไป องค์มรรคจะเจริญในกายในจิตของเรา การฝึกองค์มรรคไม่จำเป็นจะต้อง ยืนเดินนั่งอย่างเดียว นอนก็ทำได้ เมื่อมีสติรู้มีปัญญาเข้าใจ เห็นแจ้งชัดประจักษ์ชัดที่เราเรียกว่ามีสติระลึกรู้ จนกระทั่งเกิดธาตุรู้และรู้ในธาตุรู้มันเกิดขึ้นมาอีก รู้ในธาตุรู้นี้ มันเป็นรู้ตามธรรมชาติแล้ว มันไม่ได้กำหนดแล้วที่หลวงพ่อพูดอยากกำหนดเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เอง ถ้าเข้าใจที่หลวงพ่อพูดก็คงจะ ไม่หลงตัว ไม่ลืมตน แต่จะมีความ อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นธรรมชาติ เหมือนต้นข้าวอ่ะต้นข้าวเมื่อ มีรวง รวงข้าวงอกแล้วเมล็ดข้าวเต็มแล้ว แล้วก็เนื้อในของเมล็ดข้าวมีน้ำหนักดีแล้วโดยสารต่างๆได้เข้ามาในร่าง ในในตัวของ เม็ดเมล็ด ข้าวแล้วเมล็ดข้าวย่อมมีน้ำหนัก รวงข้าวก็ย่อมอ่อนช้อยเข้ามาเอง อ่อนอ่อนเป็นเอง เมื่อต้นไผ่ ต้นไผ่แรกๆออกหน่อขึ้นมาจะแข็งกระด้าง พอโตยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นก็ยิ่งอ่อนโยนขึ้น จิตเราก็เช่นกัน ต้องให้มีความอ่อนโยนมีความนอบน้อม ที่เราเรียกว่าวิมังสาคือใคร่ครวญดีแล้ว มันเป็นดีแล้ว มันมันสะอาดดีแล้ว มันสงบดีแล้ว มันมีแสงสว่างเป็นปัญญาดีแล้ว มันดีแล้วมันก็ไม่ต้องทำอะไร เหมือนเราทำอาหารเสร็จแล้วสุกแล้ว เราไม่ต้องไปหุงต่อไม่ต้องไปปรุงต่อ มันสุกแล้วมันดีแล้ว รับประทานได้แล้ว การทำประโยชน์เกิดขึ้นได้แล้ว การบำเพ็ญประโยชน์การทำความดี ดีแล้ว ดีแล้วก็เรียกว่าวิมังสา ฉันทะคือความยินดีดีใจภูมิใจพอใจและสนุกสนาน กับการทำหน้าที่ วิริยะความเพียรมันเกิดเป็นเองฮะ ขยันเองเป็นเอง จิตตะจิตใจมันจดจ่อเป็นหนึ่งเดียวมันเป็นเอง วิมังสามันใคร่ครวญรอบคอบมันใคร่ครวญเอง มันรู้เอง เหมือนเราเดินเห็นหนามเราก็รู้ว่าหนามเราก็ไม่เราก็ไม่ไปเหยียบหนามแล้ว แต่เราจะไปหยิบหนามไปไว้ที่ของมัน การทำความดีย่อมมีตลอดเวลา ทำความดีโดยไม่หวังผลประโยชน์ ทำความดีไม่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน การทำความดีนี้เป็นดีที่สะอาด เพราะฉะนั้น มุ่งหวัง ความสะอาดเป็นที่ตั้ง สะอาดสงบสว่าง <laughs> ก็เกิดขึ้นที่นี่เอง ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ อายุ วันโน สุขังพลัง